สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ๋า มื้อนี้ P'TEM มาหาเห็ดเผาะนะคะ ลงรถมานี่รถจอดทางหลัง มื้อนี้เอารถคันนี้มา มาเบิ่ง ตอนนี้คือลงรถมาแล้วคือเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มาเบิ่งพี่น้องจ๋า คือลงรถมาเดี๋ยวมีเลยนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้องจ๋านี่ ฝนตกนะคะ ลงรถมาก็คือเห็นเลย นี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจ๋า
เอาซะดอก
พี่น้องจ๋านี่
มันไปหาเห็ดเทื่อนึงแล้วได้
นี่ พี่น้องจ๋านี่ นี่ เอากระเปียก นี่พี่น้องจ๋า เห็ดมันอยู่จังซี่เลยมื้อนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า อุ๊ย นี่ก็แม่น นี่พี่น้องจ๋า นี่ มันเริ่มอันนั้นแล้วเห็ดกะ ทีเด็ดนี่พี่น้องจ๋า ดอกนี่โคโลอยู่
โคโลอยู่บ่
แต่ว่าบ่มีหมู่
โอ้ ก็ยังไม่ได้หมู่อยู่นี่
พี่น้องจ๋า จองบ่ได้ใส่มื้อนี้ เพราะว่ามันบ่มี พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ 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 หม่องเก่า พี่น้องจ๋า นี่ เจอทีเด็ดอีกแล้ว นี่ นี่ เบิดแล้วบ่ พี่น้องจ๋า ทีเด็ดอีกแล้ว พี่น้องจ๋า อันนี้มันโดนหนอนกิน เห็ดเผาะมันแปน พี่น้องจ๋า นี่ ฝั่งทางนี้เขาบอกว่าบ่ได้จูด บ่ได้อันไฟมันบ่ไหม้นะ แต่บ่มีคนมาหา เดี๋ยวอีกละ ค่อยมาเห็นขาวๆ อยู่นี่ นี่ พี่น้องจ๋า นี่ พี่น้องจ๋า ลากพี่เต็มไปใส่ละ พี่น้องจ๋า นี่ เรื่องหาเห็ดไว้ใจพี่เต็มเลย นี่ นี่ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่ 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 เขาบ่หาฝั่งทางนี้อะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันบ่มี มันบ่ได้ ไฟบ่ไหม้นะ นี่ นี่ พี่น้องจ๋า นี่ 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 ป๊าด ออนซอนเห็ดบ่ อ๋อ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ฮะ พี่น้องจ๋า นี่ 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 พี่น้องจ๋า นี่ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ พี่น้องจ๋า สะขึ้นมาแล้วเป็นจั่งซี้ นี่ นี่ พี่น้องจ๋า เขาเจ้าคิดว่ามันบ่ออกฝั่งทางนี้อะ ทีเด็ดบ่นี่พี่น้องจ๋า นี่ นี่ พี่น้องจ๋า โอ้ย ยุงขนาดเลย พี่น้องจ๋า มาดูผลงานวันนี้นะคะ ฝนตกแล้ว
เอาใส่เห็ดกระต่ายเห็ดหั่น
ใส่กระเป๋าได้อยู่ ฝนตกแล้วนะจ๊ะ พี่เต็มสิให้เบิ่งอันเห็ดที่หาได้มื้อนี้ เห็ดเผิ้งเฒ่าก็เอา <laughs> เห็ดเผิ้งเฒ่าก็เอานะ อันนี้เราถิ่มใส่กระต่าแล้วหัก ซ้อนก็เอามา ผลงานวันนี้นะคะ ก็ได้เกินคาดเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพี่เต็มจะให้เบิ่งเนาะ มาเบิ่งนะคะ นี่พี่น้องจ๋า ก็ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้หอยหอม ได้หลายเติบ ได้หลายอยู่นะคะ ผลงานนี้เนาะ นี่นะจ๊ะ ตอนนี้คือฝนตกรินแล้วนะคะ พี่เต็มขอปิดคลิปเลยก็แล้วกันเนาะ บางหม่องพี่เต็มก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ หม่องหลายมันที่แบบมันดำดอกสองดอก พี่เต็มก็สิบ่ได้ถ่าย พี่เต็มถ่ายตรงที่แบบว่ามันดอกหลายๆ จุ่มๆ กันอยู่นะคะ เพราะว่าอัน พอดีอันนั้นหั้นนะ พอมันพอม่วนเนาะ สิถ่ายทุกดอกก็บ่ได้นะคะ คนก็หลายแฮงพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นดีวะ โชคดีไปเจอหม่องที่คนบ่พ้อนะคะ นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของพี่เต็มนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มาดูผลงานของเราวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เห็ดเผาะพี่เต็มนี่ อันนี้พี่เต็มล้างก็ยังบ่เรียบร้อย แต่ล้างสาดขี้ตมออกซื่อๆ ขี้ดินออกซื่อๆ มันฝนตกมันเปียกนะคะ มันเป็นอันนี้ พี่เต็มก็เลยสาดน้ำซาวๆๆๆ แต่ยังบ่ได้ล้างแบบ ยังไม่ได้ล้างแบบสะอาดนะ มาดูนะคะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม ฟึบ กิโลครึ่งจ้า ขีดหนึ่งนี่เป็นกะต่า ขีดหนึ่งนี่น่าจะเป็นกะต่า